สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Oracle Tarot นะคะ คลิปนี้เป็นคลิป Random กับหัวข้อสิ่งที่เขาอยากบอกคุณแต่ไม่กล้า ดูนะคะว่าเขาคนนั้นเนี่ย คนที่คุณถามถึงอยู่นะคะ เขาแอบเก็บเรื่องอะไรเอาไว้ในใจ อยากจะบอกคุณนะ แต่ว่าไม่กล้าบอก แปดดาบห้าไม้ Queen of Swords แล้วก็เด็กถือเหรียญ โอ้โห อืม โอเค สิ่งที่เขาอยากบอกกับคุณแต่ไม่กล้าบอก ดูแล้วไม่กล้าจริงๆนะคะ เพราะว่า <laughs> แปดดาบออกมาใบแรกเลย เออเขามีความอึดอัดใจ มีความอึดอัดใจ บางสิ่งบางอย่าง บางเรื่อง หรืออาจจะหลายเรื่อง คุณกับเขาอาจจะมีปากเสียงกัน หรือมีเรื่องที่ไม่เข้าใจกัน มีทัศนคติที่ไม่ตรงกัน หรือว่ามีอะไรที่ที่มันขัดกันอยู่อะค่ะ แล้วเวลาที่ทะเลาะกันน่ะ ทุกครั้งที่ทะเลาะกันน่ะ เขารู้สึก เขารู้สึกเจ็บ เจ็บปวด รู้สึกเสียใจ บางคนผู้อ่านรู้สึกว่าเขายอมคุณนะ เวลาที่ทะเลาะกันน่ะ เหมือนเขาจะแบบเป็นฝ่ายยอม ยอมมากกว่า คือตอนแรกอาจจะทะเลาะ อาจจะทะเลาะด้วย แต่ว่าพอหลังๆเนี่ยก็คือ อ่ะ ก็ยอมให้คุณชนะไปเพื่อแบบให้ ให้มันจบๆ อะไรอย่างเงี้ย แต่พอแบบมันอาจจะหลายครั้ง มันก็เลยทำให้มันเหมือนเก็บสะสม มันเป็นความรู้สึกอึดอัดใจ เพราะบางเรื่องเขาไม่ได้เห็นด้วยกับคุณ ไม่ได้รู้สึกแบบ ไม่ได้รู้สึกจบจริงๆอะค่ะ มันยังคาใจเขาอยู่ ถึงแม้ว่าไอ้การทะเลาะมันจะหยุดแล้ว มันจบแล้ว เพราะว่าคุณได้รับชัยชนะไปแล้ว เขายอมแพ้คุณแล้วอะไรแบบนี้ แต่ว่า มันยังอยู่ในใจเขาอะ แล้วบางครั้งคุณก็ อาจจะพูดจาแบบ รุนแรงกับเขา อาจจะพูดแรงๆกับเขา หรือว่าพูด คือ เป็นไปได้ทั้งที่พูดแบบ พูดคำหยาบหรือด่าแบบแรงๆก็ได้นะคะ หรือบางคนอาจจะไม่ได้ด่า ไม่ได้พูดคำหยาบอะไรเลย แต่คำพูดคำจาเนี่ย อาจจะเป็นแบบ แนวแบบเย็นชาหรือเชื่อเฉือน แล้วเขาก็ มันมันรู้สึกมันบาดใจอะพอฟังแล้วมันมันเจ็บลึกๆ เจ็บยิ่งกว่าโดนด่าแบบตรงๆซะอีก <laughs> บางครั้งคุณแบบ อาจจะไม่ได้ด่าด้วยคำพูดด้วยซ้ำบางคนนะ บางคนไม่ได้แบบ ใช้ถ้อยคำรุนแรงหรืออะไรเลย แต่ทำด้วยการกระทำ เย็นชาให้เห็น หรือว่าใช้สีหน้าชักสีหน้า ทำอะไรที่เขารู้สึกว่า เฮ้ย มันไม่ปกติแล้วนะ <laughs> อะไรแบบเนี้ย คือทำให้เขาต้องแบบหยุด ทำให้เขาต้องยอมแพ้ ทำให้เขาต้องแบบ ระงับศึกไว้แค่นี้อะค่ะ เพราะรู้แล้วว่า ถ้าถ้าเขายังแบบ ยังต่อล้อต่อเถียงกับคุณเนี่ย อาจจะมีบ้านแตก อาจจะมีแบบระเบิดลงอะไรแบบนี้ ฟ้าผ่า อืม แล้วไอ้การที่เขายอมคุณหลายๆครั้งเนี่ย มันก็เลยทำให้เขารู้สึกแบบ รู้สึกอึดอัด รู้สึก รู้สึกแย่ มันเป็นความรู้สึกที่สะสมนะคะ และบางคนคุณไม่ถูกกับแม่ของเขา หรือญาติที่เป็นผู้หญิงของเขา อาจจะเป็นน้องสาวหรือพี่สาวก็ได้นะคะ หรือหนักหน่อยก็ก็คือแม่ของเขา หรืออาจจะเป็นตัวเขาที่ไม่ถูกกับแม่ของคุณ หรือญาติของคุณที่เป็นผู้หญิง พี่สาวน้องสาว อะไรแบบนี้ บางกรณีบางคนนะ แต่ก็น่าจะเป็นพลังงานส่วนใหญ่เลยทีเดียว ที่แบบว่า เป็นเรื่องของ ญาติที่เป็นผู้หญิง อาจจะเป็นแม่ นะคะ เป็นยายเป็นย่าได้ไหมก็ได้อะนะ ใครก็ได้ที่เป็นผู้หญิงอะค่ะ มีความไม่ถูกกัน คือฝั่งเขาก็ไม่ถูกกับฝั่งคุณ ฝั่งเขาไม่ถูกกับคุณ แล้วก็ญาติฝั่งคุณก็อาจจะไม่ถูกกับเขา หรืออาจจะทั้งสองฝ่ายเลย อาจจะเป็นทั้งสองฝ่ายเลยก็ได้นะคะ อืม เขาอะ เขาอยากให้ คุณกับเขา กลับมารักกันแบบ สดใส เหมือน เหมือนแรกเริ่ม เหมือนตอนแรกที่รักกัน เขารู้สึกว่าตอนเนี้ยความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาอะ มัน มันไม่สดใส มันไม่เป็นอะไรที่แบบ อบอุ่นใจหรือรู้สึกดี คุณเห็นสภาพไหม คือแปดดาบอย่างเงี้ย สิบดาบอย่างเงี้ย ห้าเหรียญเงี้ย ดูแบบ มันดูอึดอัด มันดูแบบขัดใจ มันดูแบบทำอะไรไม่ได้เลยอะค่ะ เหมือนขยับตัวไปไหนก็ไม่ได้แล้วแบบ มันจะตายแล้วอะ <laughs> ความรู้สึกเป็นอย่างนั้นเลยอะ แล้วดูแบบมีแต่เรื่องแบบทะเลาะกันจุกจิกจุกจิกแบบจะตีกันอยู่นั่นแหละ เออ ความหวานมันหายไปอะ เขาคิดถึงช่วงเวลาดีๆ ที่เคยมีต่อคุณ ที่คุณกับเขาเคยมีร่วมกัน น่าจะเป็นช่วงแรกเริ่มที่รักกันนะคะ ช่วงแรกๆที่รักกันอะไรอย่างเงี้ย เขาอยากให้กลับไปเป็นแบบนั้นน่ะ แต่เขาก็รู้ว่าถ้าเกิดเขาพูด ออกไปแบบเนี้ย แบบว่าเอออยากให้เรากลับไป สวีทหวานกันเหมือนตอนที่เรารักกันใหม่ๆ คุณก็จะแบบ อ้าว แล้วตอนนี้เป็นไง อะไรแบบเนี้ย เขากลัว คือคุณจะเป็นแบบนี้ไหมไม่รู้นะ แต่เขากลัวว่าถ้าเขาพูดขึ้นมาปุ๊บ มันจะกลายเป็นคุณก็จะมองไปอีกแง่นึงเลย คุณจะแบบคิดไปอีกแง่นึงว่า อ้าว แล้วทำไมอ่ะ ตอนนี้มันไม่ดียังไงหรอ ตอนนี้เธอไม่รักฉันแล้วหรอ เธอไม่รักฉันเหมือนตอนนั้นแล้วหรอ อะไรแบบเนี้ย สรุปเธอเปลี่ยนไปใช่ไหม อ่ะ กลายเป็นเรื่องอีก เขากลัว อันนี้คือการจินตนาการของเขา คุณจะเป็นอย่างนั้นไหมไม่รู้นะ อืม แล้วบางคนนะ บางคนเขา เขาอยากมีลูกกับคุณ เออ อันนี้เป็น energy อีก อีก มันโผล่ขึ้นมาแบบประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ อะ มีคนที่อยากมีลูก อืม อยากมีลูก อยากได้ลูกชายด้วย อาจจะเป็นเขาที่อยากมีหรือ หรืออาจจะเป็นคุณที่อยากมีก็ได้ แต่ผู้อ่านว่าเขาอะเป็นเขาที่อยาก อยากมีลูกนะคะ ตอนนี้ผู้อ่านก็อ่าน อ่าน เอ่อ พลังงานของเขาเนาะ อืม <laughs> โอเค อ่า อันนี้คือสิ่งที่เขาอยากบอกคุณแต่ไม่กล้านะคะ ผู้อ่านว่าที่เขาไม่กล้าบอกค่ะ เพราะเขาไม่อยากทะเลาะกับคุณแหละหนึ่ง เพราะดูแล้วเขาเหมือนจะยอมคุณทุกครั้ง และที่ยอมเพราะไม่อยากทะเลาะ และที่ไม่กล้าพูดก็ด้วยนี่แหละ ไม่อยากทะเลาะ เขาพยายามรักษา รักษาสัมพันธภาพ ถึงแม้จะรู้ว่า ความรู้สึกหรืออะไรต่างๆมันเปลี่ยนไป มันไม่หวานเหมือนเดิม มันไม่ได้แบบสดชื่นสดใสมีความสุขเหมือนเดิม เพราะปัญหามันเยอะ เดี๋ยวก็ทะเลาะกัน เดี๋ยวก็แบบงอนกันอะไรแบบเนี้ย แต่ว่า เขาเลือกที่จะเงียบ เขาเลือกที่จะไม่พูด เพื่อไม่อยากให้เกิดปัญหามากขึ้น อืม ดูซิไพ่ Oracle มีอะไรจะแนะนำไหม Honeymoon Romantic Feeling Codependency ระหว่างคุณกับเขาเนี่ย เขาอะรักคุณนะ ผู้อ่านเชื่อว่าเขารักคุณแหละ ไม่อย่างนั้นอะเขาไม่ยอมคุณขนาดนี้ แล้วเขาที่เขาไม่พูด ก็เพื่อที่จะรักษาน้ำใจคุณ ไม่อยากให้คุณโกรธ ไม่อยากให้คุณเคือง เพราะไม่อยาก นำไปสู่การทะเลาะกัน เขายังรักคุณอยู่ และถ้าคุณก็ยังรักเขาอยู่นะคะ ก็ น่าจะลองหันหน้าเข้าหากัน ปรับความเข้าใจกัน หาเวลาไปพักผ่อนด้วยกัน คือ พยายามทำให้มันเหมือนช่วงแรกที่คุณกับเขาอะรักกัน ดึงความรู้สึกนั้นกลับมา ทำให้มันโรแมนติก เหมือนเดิม คือหาอะไรทำให้ให้มันมีฟีลที่แบบ หวานชื่น มีความสุข เหมือนคนที่เขารักกันทำอะค่ะ เออ อย่าปล่อยให้แบบมันเย็นชา มันจืดชืด หรือว่ามีแต่เรื่องทะเลาะกัน จริงอยู่ว่าในชีวิตเนี่ยมันอาจจะมีปัญหาอื่นๆรอบๆตัวเข้ามา มันอาจจะทำให้รู้สึกว่ามันไม่มีอารมณ์ที่จะไปแบบ มามุ้งมิ้งกิ้งก่องแก้วอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่า ทำเพื่อคนที่คุณรักได้ไหมล่ะ ถ้าคุณยังรักเขาอยู่ เขาก็ยังรักคุณอยู่อย่างเงี้ย มันก็น่าจะแบบว่าพยายามปรับจูนเพื่อที่จะรักษาความรักความสัมพันธ์นี้เอาไว้ นะคะ หาเวลาไปเที่ยวด้วยกัน หาเวลาได้อยู่ด้วยกัน อาจจะไม่ต้องไปเที่ยวก็ได้ แค่ใช้เวลาร่วมกัน กินข้าวด้วยกัน ไปเปลี่ยนบรรยากาศบ้างนะคะ บางคนถ้ากินข้าวอยู่ที่บ้านตลอด ก็ลองแบบออกไปกินข้าวข้างนอกบ้านบ้าง นะ อาจจะไม่ต้องถึงขั้นกับแบบเออไปเที่ยวที่ไกลๆอะไรอย่างงี้ก็ได้ หรือว่าชวนกันไปแบบคาเฟ่น่ารักน่ารักอะไรอย่างเงี้ย หาเวลาทำอะไรร่วมกันอะแบบใช้เวลาร่วมกันแค่พูดคุยกันดูหนังด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ไม่ต้องชวนกันทะเลาะอะค่ะ นึกถึงแต่ช่วงเวลาที่ดีๆ ที่มีความสุขต่อกัน แล้วก็ทำอะไรดีๆให้กับให้แก่กันอะ ดึงพลังงานบวกๆกลับเข้ามา ดึงความรู้สึก ที่เคยมีให้กันในช่วงแรกๆ ความรู้สึกรัก ความรู้สึกโรแมนติกกลับเข้ามาอีกครั้ง มันจะทำให้พลังงานมันดีขึ้น มันจะเปลี่ยนพลังงานไปเลยนะคะ ไอ้ความอึดอัดอะไรเงี้ย มันก็จะผ่อนคลายลง เขาก็จะมีความสุขขึ้น เดี๋ยวพอแบบทำแบบนี้ไปเรื่อยๆอ่ะ แบบพอเออ เอาอกเอาใจกันดูแลกันมุ้งมิ้งมุ้งมิ้ง ไอ้พลังงานลบๆ ไอ้ความรู้สึกอึดอัดอะไรเงี้ย มันจะค่อยๆหายไปเองจนแบบ โอเค มันเคลียร์ไปในตามกาลเวลาของมันอะนะคะ อืม ส่วนปัญหาอื่นๆ ถ้าเกิดสมมติว่า เขาไม่ถูกกับแม่คุณ หรือคุณไม่ถูกกับแม่เขาอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวค่อยๆ ค่อยๆ ปรับ ค่อยๆ จูน ค่อยๆ หาทางแก้ไขกันไป แต่ถ้ากรณีที่เป็น ปัญหาระหว่างคุณกับเขาสองคนในเรื่องของความรู้สึก ในเรื่องของ feeling ความความรู้สึกความรักอะไรแบบนี้นะคะ เรื่องนี้มันปรับมันปรับมันแก้กันได้ เราก็มาปรับตรงนี้มาแก้ตรงนี้ก่อนนะ โอเค ก็ประมาณนี้นะคะ จบแล้วนะคะสำหรับการอ่านไพ่ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังกันนะคะ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ